กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok M Classic กับผม NutserX นะครับสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผม NutserX จะมาพูดถึงในส่วนของการซื้อแพ็กเกจปลาทองนะครับสำหรับใครที่ลงดัน Oracle เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะซื้ออย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวผมแล้วผมมีวิธีการซื้ออยู่นะครับก็อาจจะเสียเงินไม่มากเท่าไหร่นะครับมาดูกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คิดอยากจะเติมเงินในส่วนของแพ็คปลาทองนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งด้วยละกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญใครอยากเติมแพ็คปลาทองหรือเกม Ragnarok M Classic ราคาถูกถูกกว่าการเติมเองนะครับและที่สำคัญสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะครับสามารถที่จะใช้บริการ Stella Gold Plus ได้นั่นเองนะครับ
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
โอเคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok M อีกครั้งหนึ่งเนาะก็วันนี้ผม NutserX นะครับได้ทำการทดลองนะครับในส่วนของการซื้อแพ็คเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็แพ็คนะครับจะประกอบไปด้วยในส่วนของนี่เลยเนี่ยผมได้ทำการซื้อไปแล้วกล่องของขวัญเสริมสุดคุ้ม ไอ วี นะครับผมได้ซื้อแพ็ค ยู เอส ดี นะครับ สี่สิบห้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับจริงๆแล้วตีเป็นเงินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดเติมกับ Stella Gold Plus นะครับจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทนะครับผมได้ทำการซื้อไปแค่หนึ่งแพ็คใช่ไหมครับเมื่อเราทำการซื้อหนึ่งแพ็คเนี่ยมันจะแถมเส้นนี้ให้อีก สามสิบสอง เอ็ม นะครับ แปดแสน เนาะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะมีเหรียญเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับเงินอีก สามสิบสอง ล้านกว่าๆใช่ไหมครับหลังจากนั้นนะครับมันมีในส่วนของปลาที่เราได้มาอยู่แล้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะครับบวกกับอันเก่าที่เราซื้อมาด้วยนะครับขาดอีก สามสิบ ตัวนะผมก็ได้ทำการซื้ออันนี้เลยซื้อในส่วนของเหรียญเนี่ยนะครับก็ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเป็นเงินอยู่ที่ ยี่สิบแปด เอ็ม หลังจากนั้นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญผมก็เอาไปแลกปลาตรงนี้นะครับมันจะอยู่ที่ สามสิบ ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเสียเงินไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เอ็ม กว่าๆก็สามารถเก็บในส่วนของปลาทองได้แล้วนะครับทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัวซึ่งมันก็คุ้มมากๆนะในส่วนของใครที่แบบเออมีมีงบประมาณเติมพันกว่าๆเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะได้รับในส่วนของปลาทองแล้วนะครับเราก็สามารถใช้ได้เลยกับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับกับตัวหลังบ้านแมวเหมียวนะครับก็ป้อนเลยนะครับร้อยตัวเห็นไหมแค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำการได้รับในส่วนของใบบวกสิบสองเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับส่วนใครเนี่ยพี่อยากจะได้อีกหนึ่งร้อยนะก็ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้คุ้มอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเห็นไหมแค่นี้ผมก็ได้แล้วนะครับ นี่แค่นี้เราก็มีน้องเบบี้แบร์นะครับ ขี่รถเข็นนะครับก็เข็นรถเข็นให้เราแล้วนั่นเองนะครับอ่ะทำการฝากสมุดไปได้ เอ ที เค สี่ และก็ เอ็ม เอ ที เค สี่ นั่นเอง และก็ยังได้ในส่วนของนี่เลยนะครับ Refine บวกสิบสองนั่นเองนะครับกับในส่วนของการตีบวกประดับนั่นเอง ตอนนี้นะครับเท่าที่ผมดูนะตีบวกประดับที่คุ้มๆเลยนะครับก็น่าจะมีในส่วนของอันนี้นี่แหละนะครับคุ้มที่สุดแล้วอ่ะมาดูกันใน Exchange นะครับแล้วก็อุปกรณ์ประดับนะครับน่าจะเป็นในส่วนของถุงหอมป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับบวกสิบสองถ้าออฟดีๆนะจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่า M นะครับเพราะฉะนั้นก็อันเนี้ย ใครที่แบบอยากจะได้เงินองเงิน M อะไรเงี้ยนะครับก็ลองดูเผื่อจะได้ออฟดีๆแล้วก็ได้ค่าเงินที่เยอะเอามาขายนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากจะทำการสุ่มเนาะแบบว่าลองทดลองดูนะครับอยากได้ดุลหงดุลฮานอะไรก็ลองบวกสิบสองแล้วก็ทำการตีออฟไปซึ่งในส่วนของตัวละครผมเนี่ยผมมีในส่วนของใบออฟอยู่นะครับใบออฟสี่อยู่ทั้งหมดสี่ใบนะครับในส่วนของประดับเนาะเดี๋ยวต้องขอไปคิดดูก่อนนะว่าผมจะทำยังไงกับไอใบบวกสิบสองนี้ดีแล้วก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาบอกนั่นแหละว่าผมได้ทำการเติมนะครับในส่วนของแพ็กกลางปีนะครับหรือว่าแพ็ก Oracle ที่ทำการเติมไปนะครับแค่ สี่สิบห้าจุดเก้าเก้า หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย หรือว่าเติมกับ Stella Gold Plus อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นั่นแหละนะครับก็ได้มาแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้แล้วก็บวกเงินที่มันลดไปอีก ยี่สิบแปด เอ็ม นะครับก็เท่ากับเราเสียไปไม่กี่บาทนะครับแล้วก็ได้ของมาซึ่งตอนนี้เราก็สามารถที่จะทำการเก็บหอมรอมริบเพื่อจะไปทำของอีกหนึ่งชิ้นให้กับตัวเราก็ยังได้เลยนะเอออันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าจะยังไงกันต่อนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะยังไงก็ฝากกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแต่ที่สำคัญนะอ่ะก่อนที่จะไปนะสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้นะผมมองว่าถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้แบบว่าอยากจะต้องมาลงมาแลกอะไรขนาดนี้นะก็ไม่จำเป็นก็ต้องแลกก็ได้นะครับก็ในส่วนของพวกนี้นะครับจริงๆแล้วผมมองว่ามันแพงเกินไปด้วยซ้ำและยังมีทริคดีๆอีกนะหลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ได้ทำการแลกในส่วนของแมวตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยไปแล้วใช่ไหมเมื่อเราได้ใบบวกสิบสองไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นนะครับทุกๆวันเพื่อนๆจะต้องมาทำ quest ต่อใช่ไหมมันก็จะได้ปลามาซึ่งปลาเนี่ยมันสามารถขายได้เว้ยทุกคนเออนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็นำในส่วนของปลานะครับมาขายได้เลยนะมีราคาอยู่ที่ประมาณเนี่ยหนึ่งสี่สี่สี่อ่ะก็เกือบเกือบ M อ่ะนะครับก็ถือว่าดีมากๆเพราะฉะนั้นก็ใครที่แบบว่าเอาแค่บวกสิบสองผมก็แนะนำว่าเอาเลยนะครับแล้วก็เอาปลามาขาย เก้าแสน นะครับต่อวันต่อวันต่อวันแค่นี้ก็พอแล้วนะครับก็ได้กำไรได้เงินคืนด้วยนะครับได้บวกสิบสองด้วยนะครับในส่วนของพวกนี้ผมคิดว่าไม่คุ้มเพราะว่าแพงมากนะครับอย่าลืมนะว่ามันใช้สิบเหรียญนะต่อหนึ่งอันนะ นะมันแพงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ไม่จำเป็นนะครับถ้าเราไม่ใช่สุลต่านขนาดนั้นนะมันอื่นก็เฉยๆเลยนะครับไม่ได้มีอะไรที่จะต้อง จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็แพ็คอันนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับก็เท่านั้นแหละ นะฮะก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของกิจกรรมนะฮะ ก็ดีมากๆนะครับหลังจากที่เขารับ feedback ไปนะครับก็ บอกได้เลยว่าโดนด่าไปเยอะแล้วก็เอามาปรับให้เป็นเหมือนเดิมนะจริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเดี๋ยวมาขี่ในส่วนของ นี่เลยนะครับ Baby Bear นะนี่โคตรเท่นะโอ้โหเป็นไง เท่มากนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมที่เอาเข้ามาล่าสุดนะผมก็รู้สึกว่าคุ้มแหละนะครับตอนแรกก็จะไม่คุ้มแล้วแหละอันนี้ก็คือถือว่าใช้ได้นะครับคุ้มเลยนะฮะก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับโดยการที่ต้องด่าก่อนยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของเกม Ragnarok M Classic นะครับแล้วก็ฝาก Subscribe ช่องผมด้วยนะครับกับช่อง NutserX นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ UgPhone ไปแล้วหรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ UgPhone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้า ห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ UgPhone นั่นเองนะครับ